เฮ้ย เฮ้ยกิด เฮ้ยทุกคน กิดกิดท่านฤาษีมากิด ท่านไปมึงกิดมึงเอาไฟเอาไฟถือไฟถือไฟถือไฟเลยถือไฟถือไฟไว้
ต้องกลัว
เราไว้ใจคนในป่าไม่ได้ถือไฟถือไฟเลยหนึ่งอัน องค์หญิงนั่งก่อนนะองค์หญิงอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ กิดถือไฟขึ้นมา ไปยัง ท่านอย่าเพิ่งเข้ามาครับท่านท่านอย่าเพิ่งเข้ามาครับ ท่านเป็นฤาษีจริงหรือเปล่าครับท่าน
ข้าไม่ต้องกลัว ข้าไม่ใช่พูดสมิง
ท่านมาจากไหนครับท่านมาทางไหน
ข้ามาทางน้ำ
ทางนะอ๋อเดินขึ้นมาจากข้างล่างครับ
ใช่
แล้วท่านมาถูกได้ไงครับท่านรู้จักนี่เหรอครับ
ตอน เจ้าอย่าใช้ชีวิตลำบาก ตอนนี้เจ้าเก่งกล้า
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยเช่นกันเลยนะครับผมเช่นเดิมเลย ตอนนี้เราสามคนผมน้องชายผมแล้วก็ เอ่อพระธิดา หรือว่าองค์หญิงจากเมืองลับแลเราอยู่ที่หน้ากระต๊อบ ผมอยู่หน้ากระต๊อบคนป่าละแต่น้องชายผมกับพระธิดานั่งอยู่บนกระต๊อบละเพราะว่าน้องชายกำลังเตรียมก่อไฟให้พระธิดาเพื่อป้องกันพวกมะลงแมลงนะพวกยุงต่างๆที่คิดว่าจะเป็นภัยต่อตัวเรากับพระธิดาทุกคน โอเคพี่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่าเข้ามาตอนเข้ามาใหม่ๆมันไม่มีฝนเลยมันฝนแบบฟ้าเปิดมากพี่ดูดิ แต่ตอนนี้กลับกลายไปว่ามันเปลี่ยนไปหมดทุกคนฟ้าครึ้มแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องนี่เพิ่งสี่โมงกว่าๆนะยังไม่ทันเย็นมากเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่ามี เหมือนมีท่าทีแล้วว่าฝนจะตกตั้งเขาจะตกแล้วทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้ทุกคน นะ น้องชายผมกับภรรยาหรือว่าองค์หญิงกำลังช่วยกันก่อไฟอยู่ทุกคน ไม้มันหักมาพี่ เสียงมันเป็นเป็นชะนีร้องหรือเปล่าพี่ กินได้ปะกิด ไอพี่ดูดิไม้มันหักมาผมต้องลากออกเลยพี่ เดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวเข้าไปที่กระต๊อบคนป่ากันไปดูว่าเป็นไงบ้างผมจะถ่ายให้พี่ดูว่ากระต๊อบคนป่า ผุพังหรือเปล่าหลังจากผมไม่ได้มาเกือบอาทิตย์ทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาแล้วก็อย่างงานยุ่งช่วงนี้ทุกคนนะไปไปดูกัน โอ้ทุกคนเหมือนโดนพายุเข้าทุกคนนะฝนตกนะหนักพอสมควรแหละ ทำให้พวกเนี้ยไม้ไผ่ล้มใส่ต้นกล้วยใช่ป่ะทุกคนโอ้โห หักเลยพี่โอ้ โอเคเดี๋ยวนี้เป็นฟืนแทนแล้วกันนะ ไม่กี้จะช่วยก่อไฟ อืม ปืน จริงๆก็ช่วยเต็มที่ทุกคนนะช่วยกันก่อไฟเต็มที่เดี๋ยวผมขอเคลียร์ บริเวณ ด้านหน้ากระต๊อบสักครู่หนึ่งเพราะว่า กอไผ่หักมาเยอะมากเดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องไว้ให้ตอน น้องก่อไฟแล้วก็กำลังช่วยองค์หญิงช่วยกันก่อไฟดูแบบเพลินดีทุกคนนะน่ารักดี ช่วยกันนะเคลียร์นี้ก่อน เป็นไงบ้างอันนี้เปลี่ยนไปมากไหมเปลี่ยนไปเยอะป่ะ ใช่เหรอ เออมันก็ไม่ค่อยแห้งเลย เออ จัดเลยครับองค์หญิง ตั้งควันให้ วันนี้เฟลทุกคนนะเรา หาเห็ดโคนไม่เจอทุกคน ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์นะ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยพาองค์หญิงหาใหม่ แล้วก็จะให้น้องชายพาองค์หญิงมาเดินป่าอีก แต่ว่าสิ่งที่เราเจอเหตุการณ์เมื่อกี้ตอนที่เรา อ่ากำลังหาเห็ดอะ
หากันตัว
ผมขอผมอยากจะบอกว่าไม่น่าเป็นพวกคนหรอกเป็นพวกอันนี้มากกว่าผี
สี
พวกผีที่เราคิดพูดผีที่มันคอยแกล้งคนนี่พี่ คอยแกล้งคนทำให้คนขวัญเสียขวัญหายเงี้ยเออยิ่งคนจิตอ่อนเจอนะทุกคนนะจะทำให้แบบว่า
ตกใจ
เป็นลมไปก็มีทุกคน นี่ถือว่าองค์หญิงจิตแข็งอยู่วะตอนนั้นจิตโอเคอยู่ แค่โดนมันแกล้งเฉยๆตอนที่อยู่คนเดียวตอนเผลอๆหรือเปล่า ฟ้าเริ่มมืดทุกคนนะไม่รู้เป็นเพราะฝนจะตกหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเปล่าเนี่ย น้ำขุ่นมากเอ๊ะ เป็นไงกระต๊อบคนป่ายังขัดใจอยู่ปะ
อืมแข็งแรงดี
โอเคเนาะ เหมือนโดนฝนสาดแต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ยังพอนอนได้อะไรได้อยู่แค่เอาผ้าปูชั้นหนึ่งเพราะว่าฝ้าหรือว่าพื้นของมันอะเริ่มมีเชื้อราเกิดจากฝนที่ซัดเข้ามาแล้วก็มันแห้งไม่ทันนะแห้งไม่ทันพวกทำให้เกิดเชื้อราเกิดตามขึ้นมาทุกคน เราได้ปะเก็ตติดเปล่า
ติดติด
อากาศก็ดีเนาะชิวๆ แต่ว่าเสียงเราคือ
ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย แล้วตกหรือเปล่าที่เรากลับบ้าน
แล้วกลับเลยเหรอ ทุกคน ผมต้องกลับคนเดียวเลย เดินกลับไปที่บ้านก่อน คือคือเหมือนแบบ บรรยากาศแบบเดินป่าเนาะจริงจะมาจริงก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเดินมาก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวบรรยากาศเดินป่า
เป็นที่ เล่นเป็นบรรยากาศ
พี่พี่ครับเดี๋ยว น้องบอกว่าหลังจากที่ อ่าเยี่ยมชมบ้านคนป่าเสร็จก็จะกลับเลยทุกคนนะ เขาบอกว่าจะกลับไปส่งผมที่บ้านก่อน แล้วค่อยกลับไปที่เมืองลับแลพี่ ก็เดี๋ยวอาจจะกลับไปลาพ่อแม่ก่อนทุกคน เพราะน้องก็มานอนแค่คืนเดียวทุกคนนะ คืนเดียวก็ต้องกลับละเพราะว่าต้องมีงานที่ต้องทำ กลับไปทำภารกิจที่ที่ที่เมืองลับแลต่อก็เข้าใจทุกคนเข้าใจได้เพราะว่าเป็นงานอยู่แล้ว เสียดายแม่เรามากินนะ ถ้ามีอะไรของกินมากินจะดีมากเลย นี่ผมก็มาคนเดียวทุกคนเพราะว่า เล็กกับต้นไม้ไม่ว่างมาช่วยงานที่ไร่นะ ผมเลยอาสาพา น้องชายผมกับภรรยา มาเที่ยวที่บ้านคนป่าเพราะว่าอยากจะมาอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ดูด้วยเห็นมีคอมเมนต์มาบอกว่า ทำไมไม่ไปบ้านคนไม่ไม่ไปบ้านคนป่ากันเลยไม่เห็นไม่ไปนานแล้วทุกคนครับบางทีผมมาผมอาจจะไม่ถ่ายพี่ผมแค่มาทำความสะอาดแล้วผมก็กลับไปพี่แต่ไม่ถ่ายอัปเดต อัน <coughs> นี้ผมมาครั้งนี้ก็ห่างเหินประมาณเกือบอาทิตย์ละ เพิ่งพาน้องชายมาก็ไหนก็มีโอกาสมาน้องชายปุ๊บก็ถือว่าเอาโอกาสนี้ถ่าย พี เอฟ ซี ดูไปด้วยทุกคนว่าเป็นไงบ้างคนป่าบ้านคนป่าก็ถือว่าโอเคพี่ยังสามารถนอนได้อยู่ในปกตินะกันฝนได้เหมือนเดิม ยังสามารถนอนได้อยู่แล้วแต่ช่วงเนี้ยน้ำขึ้นข้างหลังหน่อยทุกคนนะน้ำลำธารอ่ะมันขึ้นสูงหน่อยเพราะว่าฝนตกแล้วน้ำขุ่นมากตอนนี้ไม่สามารถเล่นได้เลย อากาศดีแล้วกินนะโอ้กล้องโคตรสวยแบบว่ามองไปเห็นแบบบรรยากาศสวยๆพระธิดาชอบป่ะครับพระธิดาชอบไหมครับ อ่าชอบทุกคน ก็เป็นน้องสะใภ้ก็ก็เรียกน้องสะใภ้ได้ทุกคนนะ เรียกพระธิดามันดูห่างเหินไปน้องสะใภ้ก็ก็ง่ายดีทุกคนแต่ว่าผมให้เกียรติเขานะให้เกียรติเขาคือเรียกพระธิดาดีกว่า ดีแบบนั่งผิงไฟอุ่นๆทุกคนนะ
อากาศเย็นไม่ ไม่ไม่เย็นเกิน
ดีป่ะ ไม่เย็นเกินนะกำลังดีนะกินนะเพราะว่าเราได้เห็นแบบ
ใช่
ป่าล้อมรอบทุกองศาเลยทุกคนมีแต่ป่านะคนนะไม่มีอย่างอื่นนอกจากป่ากับลำธารที่สวย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยกิด เฮ้ยทุกคน กิดกิดท่านสี่มากิด ท่านไปมังกิดมึงเอาไฟเอาไฟถือไฟถือไฟถือไฟเลยถือไฟถือไฟไว้
ต้องกลัว
เราไว้ใจคนในป่าไม่ได้ถือไฟถือไฟเลยหนึ่งอัน
นี่
องค์หญิงนั่งก่อนนะองค์หญิงอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ กิดถือไฟขึ้นมา ได้ยัง ท่านจะเพิ่งเข้ามาครับท่านท่านอย่าเพิ่งเข้ามาครับ ท่านเป็นฤาษีจริงหรือเปล่าครับท่าน
ข้าไม่ต้องกลัว ข้าไม่ใช่พูดสมิง
ท่านมาจากไหนครับท่านมาทางไหน
ข้ามาทางน้ำ
ทางนะอ๋อเดินขึ้นมาจากข้างล่างครับ
ใช่
แล้วท่านมาถูกได้ไงครับท่านรู้จักนี่เหรอครับ
ข้ารู้ทุกผืนป่า ข้าต้องการมาฝึกสมาธิที่นี่
อ๋อท่านจะมานั่งมาที่นี่ท่านเป็นฤาษีจริงๆใช่ไหม
เฮ้ย
ท่านไม่กลัวไฟใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เชิญท่านครับ
ขอขึ้นไปได้ไหม
ครับขออภัยทีครับท่านขอโทษทีครับพอดีผมต้องเพื่อความสบายใจเพราะผมไม่ได้มาแค่คนเดียวครับผมมากับองค์หญิงครับ
ข้ารู้
เชิญครับท่านเชิญครับโทษทีครับโทษทีครับ ผมต้องขอความ
นางคือ
ปลอดภัยไว้ก่อนขออภัยทีครับ
องค์หญิงเมืองลับแลใช่ไหม
ใช่ครับท่านโอ้ท่านรู้ทุกคนท่านรู้ท่านเป็นองค์ฤาษี
ข้ารู้
ฤาษีที่คอยปฏิบัติธรรมในป่าพี่ท่านเชิญนั่งครับท่าน
น้องชายเจ้าใช่ไหม
ใช่น้องชายผมครับเป็นอ่า สามีขององค์หญิงในเมืองลับแลครับท่านพระธิดาครับ ท่านเชิญขึ้นไปนั่งก่อนได้ครับท่านนั่งก่อนได้
เอ้ย
ฤาษีมา
ใจพวกเจ้า
ท่านมานานหรือยังครับท่านมานานหรือยัง
ข้า เดินไปเรื่อยๆต้องการที่สงบจิตใจ ที่ฝึกสมาธิ
อ๋อ แล้วงี้ท่านก็เลยท่านจะ ใช้จุดนี้เป็นที่นั่งสมาธิก็ได้ครับท่านผมอนุญาตเพราะที่ผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเองครับท่าน
ใจ
ตามสบายครับท่านท่าน
ข้าตั้งใจจะมาขอ พวกเจ้านี่แหละ
อ๋อ จะมาขอเรานั่งสมาธิที่นี่ทุกคน ได้ครับท่านผมผมผมยินดีมากๆครับท่านมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาเผยแพร่ธรรมะที่นี่
เอามา
ให้พวก
เจ้ามา
คนที่ไม่รู้จักธรรมะได้เห็นว่าท่านอยู่ที่นี่จริงๆ
โอ้ย
ท่านปวดขาไหมครับท่าน
มีบ้าง โอ้ มีมาก
ท่านให้ผมนวดขาไหมครับท่านให้ให้เราช่วยนวดขาท่านไหมครับ
อะไร
ทีนี้ผมก็เพิ่งมาถึงสักครู่หนึ่งแล้วก็ดูความเรียบร้อยครับท่านก็ตกใจที่เจอท่านไม่คิดว่าจะเจอท่านที่นี่ด้วยครับท่าน
ขอบใจที่ให้ที่อยู่อาศัยข้า
ครับยินดีมากครับท่านผมอยากจะช่วยเหลือท่านเหมือนกันครับ
ข้าขออยู่แค่คืนเดียว
อ๋อตามสบายท่านผมท่านอยู่สักสองสามคืนก็ได้ครับท่าน
ไม่ได้
เดี๋ยวจะอยู่เรื่อยๆครับเพราะตอนนี้เจ้าของที่เอ่อคนป่าที่ผมให้เคยให้อยู่เขาไปอยู่เมืองลับแลครับท่าน
ตามกฎของข้า อืม หญิง ข้าขอสมาธิที่นี่แล้วกัน ใจดียิ่งนัก
ขอบคุณมากครับท่าน
พวกเจ้า จะกลับกันตอนไหน
เดี๋ยวอีกอ่าสัก ครึ่งชั่วโมงที่สามสิบนาทีเนี่ยผมกลับกลับแล้วครับท่าน แค่พาองค์หญิงกับน้องชายผมมาเที่ยวป่าก็มาหาเห็ดโคนนะท่านแต่พอดีไม่เจอเลยก็เลยมานั่งพักที่บ้านคนป่าครับท่าน
ถ้าอย่างนั้น ข้า จะพาพวกเจ้าฝึกสมาธิพวกเจ้าจะลำบากไหม
เอ่อผมว่า ถ้าตอนนี้คงจะไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดกันนะท่าน อ่าเป็นอย่างอื่นแทนแบบว่าให้พรนี้แทนเลยไหมครับท่าน
ได้
ผมอยากให้ท่านให้พรองค์หญิงนะครับกับน้องชายผมซึ่งอ่า เพิ่งจะเจอเรื่องราวไม่ดีมามาไม่กี่วันนี้เองท่าน อยากให้ท่านให้พรแล้วก็อวยพรแล้วก็ทำให้เขาคน
ระหว่างทางที่มา เจอผีป่าร่างใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับท่านรับรู้ใช่ไหมครับองค์หญิงเราเจอมาครับท่าน
ระวังไว้ มันจ้องจะจับคนขวัญอ่อน โชคดี องค์หญิงเมืองลับแล ยังมีจิตใจที่แข็ง ถ้าไม่อย่างนั้น คงไม่รอด ผีป่าพวกนี้ ต้องการ เอาร่างวิญญาณ ไปต่อชีวิตพวกมัน
ท่านทุกคนท่านรู้นะ ว่าองค์หญิงก็เจอ ผีป่าร่างยักษ์ให้พี่ กิดกิดที่เวลาพรกิดเวลาพรกับองค์หญิงสองคนไปนางข้างองค์หญิงอ่ะ
ออกมา
ท่านจะให้พรทุกคนผมขอให้น้องชายผมกับองค์หญิงรับสองคนนะ ท่านจะให้พรท่านจะให้พรทุกคน
ข้าของข้า รอด เจ้าอย่าใช้ชีวิตลำบาก ตอนนี้เจ้าเก่งกล้า เดี๋ยวต่อไป มันจะมีคนที่เก่งกว่าเจ้า อาจจะทำให้เจ้า อยู่ไม่ได้ ข้าขอไม่พูดถึงเรื่องอนาคต ให้พวกเจ้า รับรู้ด้วยตัวเอง ตามคำที่ข้าพูดไว้ ไม่มีใครแน่นอน ยั่งยืน ไปตลอดกาล เข้าใจไหม อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน จงใช้ชีวิตอย่าประมาท เจ้าเข้ามา
ครับท่าน ขอตั้งกล้องสักครู่นะครับท่าน ท่านเรียกผมมาท่านพรองค์หญิงกับ กับน้องชายผมเสร็จละ
ไว้ ข้า มองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเจ้า เรื่องเลวร้ายก็มี เรื่องดีๆก็มี เจ้าจงจำไว้ เจ้า ต้องผ่านมันไปให้ได้ อยากมันเป็นบทเรียน ทดสอบ อย่างมากมาย ที่เราต้องพบเจอ รวมถึงเทพเจ้าต้นไม้
ไม่รู้จัก น้องต้นไม้เหรอครับ
ฤาษีตนนั้นได้พาไปหาข้า ฤาษีมันกำลังเรียนรู้ ข้าบอกพวกเจ้า ฤาษี วิชาเจ้าต้นไม้ ไม่อยู่แล้ว
ไม่เชื่อหรอครับท่าน
ใช่อายุเยอะมาก
อายุไข เลย
ไป
อ๋อ ย้ายต้นไม้แล้ว
มันไปอย่างสงบ มีจิตทุกตนในป่านี้ รำลึกถึงความดีที่เขาทำไว้ เจ้าก็ควรจะรำลึก
ผมว่าผมจะบอกต้นไม้ต้นนั้นว่า ร่างกายมันอะไร แต่เราไม่รู้ว่าจะอะไร
คืนนี้ ข้าจะขอกับเจ้าที่เจ้าทางป่าเจ้าเขา ที่ดงพงไพร ลงประจำตรงนี้หนึ่งคืน เจ้าก็จะกลับมืดเชียวละ
ไม่ใช่เดี๋ยว จะพูดรู้จักนะครับเพราะว่า ทางกลับมารับแลต่อผมกลับบ้านครับท่าน
ตอนนี้
ท่านมาให้พร
ไอ้สมิงกำลังลอยนวล ร้านอาหาร ยังเก็บไม่หมด ข้าขอตัวทำสมาธิ
นะครับท่าน
ตอนนี้ได้เวลาแล้ว
ทุกคนครับ จะบอกว่าท่านรู้หลายอย่างมากนะ ท่านรู้หลายอย่างเกี่ยวกับ พี่ๆครับ คิดเป็นไงบ้างท่านรู้หลายอย่างเนาะ
อืม ใช่
ก็คือตอนนี้เราซ้อมสามคนออกมานั่งข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็กลับกำลัง นั่งมองท่านท่านทำสมาธิ
อืมเพียง
อยากจะบอกว่าทุกคนท่านรู้เมืองลับแลแล้วก็รู้ถึงเรื่องน้องต้นไม้แล้วก็ ท่านบอกว่าท่านฤาษีที่เคยอบรมแล้วก็เคยให้วิชาต้นไม้ไว้เสียแล้วอายุขัย
อืม
องค์หญิง
ที่เยอะ
ตอนนี้
อะไรวะ
เจ้าตัวเล็กที่เสียไป ไปดีแล้วไม่ต้องกลัว
ท่านบอกว่าไอ้
ไม่ต้องห่วง
ลูกมึงอะที่เสียลูกพระธิดาเจ้าเล็กอะไปดีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
อืม อืม
ขอบคุณมากครับท่านผมขอตัวลานะครับท่าน
โชคดีมีชัย
ไปเดี๋ยวเราสามคนขอปิดคลิปแล้วก็ เดินทางกลับ บ้านกันส่วนน้องก็จะกลับไปที่เมืองลับแลส่วนผมกลับที่บ้านนะอ่ะผมจะให้น้องพูดให้ฟังก่อนว่า กิจ ท่านฤาษีพูดอะไรบ้างก่อนที่จะอวยพรพี่พี่ เอฟซีไม่ได้ยินเสียงไง
เขาบอกว่า อย่าใช้ชีวิตประมาท
อืม
เพราะว่า เก่งก็จริงแต่ถ้าใช้ชีวิตประมาทอะเดี๋ยวมีคนที่เก่งกว่าเราอีกขึ้นมาแทนที่เราได้ อืมเขาบอกเขาเตือนเขาบอก
อืม
จงใช้ชีวิตที่ ข้าเขาได้บอก
มาระวังระวังระวังอย่าประมาทใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคท่านก็เตือนไว้ความหวังดีเนาะ
เขาบอกว่า อืมเขาก็บอกว่า เขาจะไม่พูดถึงอนาคต เราให้ฟัง
อืมอืม
เขาบอกให้เราใช้ชีวิตเอง
อืม
อืมเขาบอกมาแบบนี้
แล้วก็ ก็ได้พรจากท่านแล้วก็ท่านก็ให้พรใช่ไหม
ก็ ใช่แต่เขาบอกว่าใช้ชีวิตอย่าประมาทแค่นั้น
เกี่ยวกับแบบ อืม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 โอเคงั้นก็ดีแล้วเราก็ได้รับพรจากท่านฤาษีทุกคนน้องผมกับเอ่อภริดาก็ ถือว่าโชคดีนะได้รับพรแล้วก็ทำให้เราได้แบบมีชีวิตที่แบบคิดว่าคงจะดีขึ้น นะแล้วก็ขอบคุณท่านที่มา ให้พรมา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 อยู่ที่นี่แทนเราบางทีเราไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ก็ท่านอยู่ก็ยังดี คอยดูคอยคอยแบบไม่ให้พวกสิ่งชั่วร้ายอะพูดพูดผีปีศาจวุ่นวายไง ไปทุกคนเดินทางกลับกันทุกคนไปไปกลับนะครับพระธิดา